ค่ะมาทำทอดมัน หมูกันนะคะ ในนี้ก็จะมีหมูสับ มีถั่ว มีไข่ มี ใบมะกรูด แล้วก็แป้งทอดกรอบค่ะ แล้วก็ปรุงเครื่อง ตามชอบเลยนะคะ มาค่ะ มา ทอดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแม่กาวอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่กาวชวนกิน หมูทอดนะคะหมูทอดแม่กาวทำเองนะคะ อ่า หมูทอดก็ มีหมูสับ ถั่วแขก ไข่ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็แป้งกรอบค่ะ แล้วก็ปรุงเครื่องตามตามชอบเลยนะคะ มาค่ะ มาแซ่บๆกับแม่กาวกันค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะข้าวสวยนะคะ มาค่ะ ใช้มือเลยนะ กาวถนัดมือนะกับน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มอ่ะเป็นน้ำจิ้มไก่นะคะนะ นะคะ อืม อร่อยอยู่นะคะเนาะ ทำเองค่ะ ทำเองกินเองแซ่บเองนะ แตงกวาค่ะ มาค่ะ แซ่บๆกับแม่กาว ลิซ่าดูแก้ไก่นะคะ เสียงดังไปหน่อย แม่ใส่ถั่วแขกนะถั่วแขกนะคะเนาะไม่ใช่ถั่วฝักยาวนะคะถั่วแขก อืม หอมใบมะกรูดนะคะ แม่ซอยใบมะกรูดใส่ไปด้วย ซอสไก่นะคะ น้ำจิ้ม ไก่นะคะน้ำจิ้มไก่ อืม อร่อยอร่อยค่ะ หมูสับ ถั่วแขกไข่ อ่าแป้งทอดกรอบนะคะ ใบมะกรูดนะคะแล้วก็ปรุงเครื่องเลยนะคะตามชอบเลยค่ะ อืม ใส่พริกแกงด้วยนะคะแม่กาวลืมนะคะใส่พริกแกงนิดหน่อยนะคะ พริกแกงแดงค่ะ ลิซ่ากินหมูทอดอยู่ข้างๆ ทำเองกินเองแซ่บเองนะ แซ่บอยู่คนเดียว <laughs> ค่ะ คลิปนี้แม่ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ